ปรับขึ้นขนาดนั้นกระทบประชาชนแน่นะครับนายสุเมธเหล่าโมราพรท่านเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท ซี พี Intertrade นะครับผู้ผลิตข้าวถุงตราฉัตรและกรรมการสมาคมผู้ประกอบการข้าวถุงไทย ท่านระบุนะครับว่าจากการที่รัฐบาลเนี่ยจะเปิดรับจำนำข้าวเปลือกนาปลังในวันที่หนึ่งมีนาคมนี้หลังจากโครงการรับจำนำข้าวเปลือกนาปีจะสิ้นสุดในวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์โดยกำหนดราคารับจำนำไว้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันนะครับประกอบกับขณะนี้ราคาข้าวโดยเฉลี่ยของเวียดนามเนี่ยปรับสูงขึ้นรวมถึงอินเดียเนี่ยก็เริ่มส่งออกข้าวในปีนี้หลายล้านตันครับ
ค่ะทางด้านของปัจจัยเหล่านี้นะคะก็ส่งผลให้ราคาข้าวในตลาดโลกนั้นปรับตัวสูงทำให้ในด้านของต้นทุนของผู้ประกอบการข้าวไทยปรับสูงขึ้นเช่นกันค่ะจึงคาดการณ์ว่าผู้ผลิตข้าวถุงจะขอปรับขึ้นราคาตลอดปีนี้ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างต่ำนะคะซึ่งคาดว่าจะเริ่มปรับราคาในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้เป็นต้นไปแต่ก็เชื่อว่าจะไม่ส่งผลต่อการบริโภคภายในประเทศมากนักเพราะจะเป็นการทยอยปรับราคาขึ้นและได้รับทราบว่าทางกระทรวงพาณิชย์เองก็เตรียมหาแนวทางช่วยเหลือผู้บริโภคในช่วงที่ราคาข้าวปรับสูงขึ้นโดยนำสต็อกข้าวของภาครัฐเนี่ยค่ะมาผลิตเป็นข้าวถุงธงฟ้าราคาถูกเพื่อไม่ให้ประชาชนเดือดร้อนมากเกินไปอีกทั้งการที่ผู้ประกอบการแข่งขันกันสูงในเรื่องราคาอาจจะทำให้ราคาข้าวถุงที่จำหน่ายจริงนั้นไม่ปรับสูงขึ้นมากเท่ากับต้นทุนที่แท้จริงก็เป็นได้นะคะ